โรงเรียนบ้านหนองบัวโซม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านหนองบัวโซม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ตั้งอยู่เลขที่ 221 หมู่ 3 บ้านหนองบัวโซม ตำบลหนองสวรรค์ อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู มีเนื้อที่ 26 ไร่ 3 งาน จัดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 133 คน นักเรียนชาย 70 คน นักเรียนหญิง 63 คน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 12 คน ผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยของโรงเรียนบ้านหนองบัวโซม ประจำปีการศึกษา 2566 ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ 1. มีการจัดบอร์ดและจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษา 2. มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ โดยโรงเรียนมีการจัดบอร์ดให้ความรู้ ปลูกฝังนักเรียนให้มีระเบียบวินัยปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียน และเคารพกฎหมายจราจร เพื่อสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี 1. โรงเรียนมีประกาศนโยบายด้านความปลอดภัย โดยประกาศผ่านทางเว็บไซต์ และติดประกาศผ่านป้ายประชาสัมพันธ์ในโรงเรียน 2. โรงเรียนมีการจัดทำแผนงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยที่ชัดเจน โดยจัดไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 3. มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โดยมีการจัดเวรยามดูแลความปลอดภัยของนักเรียนและทรัพย์สินของทางราชการ ในช่วงเปิดและปิดภาคเรียน 4. โรงเรียนมีกฎระเบียบ คู่มือ แนวทางด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม 5. บุคลากรในโรงเรียนได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด 6. โรงเรียนมีการจัดอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้แก่นักเรียนและบุคลากรในสถานศึกษา 7. โรงเรียนจัดทำคำสั่งการแบ่งเขตรับผิดชอบนักเรียนและแต่งตั้งครูผู้ดูแลและควบคุมในบริเวณโรงเรียนเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ 8. มีการดูแลสำรวจและตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยโรงเรียนมีการกำหนดผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ 10. โรงเรียนมีสถานที่เก็บอุปกรณ์ที่เสี่ยงอันตรายต่อนักเรียน เช่น เครื่องตัดหญ้า จอบ เสียม เลื่อย 11 มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 12 มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา 13 โรงเรียนจัดทำแผนป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา 17 มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการคอยให้การช่วยเหลือและแนะนำนักเรียน 18 มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดและโรคติดต่อให้กับบุคลากร มีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วยอันเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา โดยโรงเรียนจัดกิจกรรมเสียงตามสายจัดบอร์ดเว็บไซต์ เพื่อให้ความรู้ดังกล่าว ได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสวรรค์พ่นหมอกควันเพื่อป้องกันยุงลาย การล้างมือก่อนรับประทานอาหาร การตรวจสุขภาพประจำปีของนักเรียน และการคัดแยกขยะเพื่อไม่ให้เป็นบ่อเกิดของเชื้อโรค 19 โรงเรียนมีห้องน้ำนักเรียนแยกชายหญิงและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียน บุคลากร ที่เพียงพอ 20 โรงเรียนมีน้ำดื่มที่สะอาดสำหรับนักเรียนไว้หน้าห้องเรียนทุกชั้นเรียน และจุดบริการต่างๆ อย่างเพียงพอ 21 มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักผ่อนสำหรับนักเรียนทุกคน 22 มีการจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาที่เหมาะสม สะอาดน่าอยู่ และปลอดภัย 23 มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษา ด้วยการติดป้ายเตือนการใช้งานสารเคมี และข้อควรระวัง 24 โรงเรียนมีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู นักเรียนและผู้ปกครอง ผ่านช่องทางการสื่อสารหรือเว็บไซต์โรงเรียน เพื่อนำไปพิจารณาปรับปรุงแก้ไข เช่น นำเสนอความคิดเห็นในการประชุมผู้ปกครอง ประชุมครูเกี่ยวกับอาหารกลางวัน ด้านสภาพแวดล้อมพยายามปรับให้สะอาดไม่เป็นบ่อเกิดของเชื้อโรค 25 มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษาและการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม โดยมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และนำส่งโรงพยาบาล หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพระดับตำบลที่ใกล้ที่สุด 26 โรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสม โดยโรงเรียนเน้นการเสริมสร้างและให้ความรู้คู่กับการปฏิบัติในเรื่องใกล้ตัว เช่น การบริหารจัดการขยะในโรงเรียนโดยการคัดแยกขยะ ทำความสะอาด 27 โรงเรียนมีคู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยของสถานศึกษา และห้องสืบค้นข้อมูล เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าของนักเรียนและบุคลากรอย่างเพียงพอ 28 มีมาตรการการดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง เช่นการจัดระบบจราจรในโรงเรียนโดยนักเรียนจะเข้าแถวก่อนกลับบ้าน และเดินทางกลับบ้านด้วยการรับและส่งนักเรียนหน้าประตูทุกเช้าและเย็น เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสามารถดูแลความปลอดภัยได้ทั่วถึง 29 โรงเรียนสร้างความร่วมมือระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่นการจัดประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน การได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและผู้ปกครองในการตัดต้นไม้ก่อนเข้าสู่ช่วงฤดูฝน 30 ครูเวรประจำวันมีการอบรมและให้ความรู้นักเรียนช่วงกิจกรรมหน้าเสาธงทุกเช้าและเย็น โรงเรียนบ้านหนองบัวโซม คอยปกป้อง คุ้มครองความปลอดภัยให้แก่นักเรียนทุกคนทั้งด้านร่างกาย จิตใจ ได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด สามารถอยู่ในสังคมอย่างปลอดภัยและมีความสุข